ณ สำนักงานใหญ่ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ในวันนี้ทางบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ได้ร่วมกับทางบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ สนับสนุนผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร โดยมีคุณหญิงประจิตกำภู ณ อยุธยา ประธานกรรมการบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหาร ได้ร่วมลงนามกับนายจรัมพร โชติเสถียร กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน โดยการลงนามในวันนี้ จะเป็นการยกระดับมาตรฐานสินค้า และการบริการแบบไทยโดยคนไทย ส่งมอบการบริการทุกระดับด้วยรอยยิ้ม ด้วยอาหารและเครื่องดื่มจากวัตถุดิบคุณภาพ ปลอดสารพิษ ส่งเสริมคุณค่าการเกษตรของไทย ให้มีแรงขับเคลื่อน ดำเนินกิจการแปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าการเกษตรไทย บนสายการบินแห่งชาติ สู่ตลาดโลก อีกทั้งเป็นปณิธานของการบินไทย ในฐานะสายการบินแห่งชาติ ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคม ในการดูแลสิ่งแวดล้อม รวมถึงการสรรหาสิ่งที่มีคุณประโยชน์ และปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการของการบินไทยด้วย โดยบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหาร ได้ดำเนินธุรกิจตามแนวพระราชดำริ อุตสาหกรรมเกษตรเพื่อพัฒนาชนบท นำมาซึ่งผลผลิตสดคุณภาพสูง จากเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมการเพาะปลูก โดยมูลนิธิโครงการหลวง และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป เข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสัญลักษณ์ดอยคำ และการลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้ทำให้ได้พันธมิตรคือการบินไทยมาเป็นอีกหนึ่งแรง ในการขับเคลื่อนแนวพระราชดำริ ที่จะส่งผลดีต่อเกษตรกรระดับรากหญ้า ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร จึงไม่ได้แค่เพียงการยกระดับมาตรฐานการบริการเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งต่อสังคมพื้นฐานของประเทศ ได้อย่างเต็มกำลังตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง